ก็คืออันสำหรับเอื้อยนี่จังได๋เอื้อยดีใจอยู่บ่ทางอ้ายเพิ่นได้กลับมาหาแล้ว
ดีใจอย่างก็มีความน้อยใจอย่าง
โอ้เป็นจังไดฮะ
มา เพิ่นมาแล้วบ่ได้เงิน
มาแล้วบ่ได้เงิน
โดย
เอ้าอ่ามามื้อนี้ก็มีแต่ว่าอ่ามีแนวมาถามทางเอื้อยแน่ก็เห็นทางอันเฟซนั่นแหละเอื้อยเอ้ย
โดย
อ่าเห็นคือว่าเขียนลงจังซั่นหั้นนะเป็นจังไดคือว่าความรู้สึกเราเป็นจังไดคือว่าเขียนลงนะ
มันมันกุ้มใจ
มันกลุ้มใจ
โดยความผัวเมื่อก็หาเงินมาก็หาเงินมาบ่ได้ผู้ใหญ่ผัวย้านแบบผัวมาครั้งนี้อีกแบบย้านผัวบ่เปลี่ยนบ่แปลงย้านผัวคือเก่าอีก
อืมเพิ่นเพิ่นว่าขออนุญาตเอื้อยเพิ่นเป็นจังไดคือว่าย้านผัวบ่เปลี่ยนบ่แปลง
อืมเราบ่ตั้งใจใส่ครอบใส่ครัว
โอ้
เราบ่ตั้งใจใส่ครอบใส่ครัว หาเงินหาทองกะ
บ่โดยพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเอ้ยกามาพบมาพ้อกับบ่คำอุทุพรคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะกามาพบมาพ้อกับบ่คำในมื้อนี้เนาะทางนั้นบ่คำก็ได้พาพี่พี่น้องอ่าเดินทางมาอยู่ที่บ้านดงไพวันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพี่น้องเอ้ยออกมาข้างนอกอ่ามาเยี่ยมมายามทางครอบครัวของอ่าเอ้ยใหญ่แล้วก็อ้ายวังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาก็ถือว่าแต่โดนอ่าก็พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็คือฟ้าคือฝนจะว่าฝนสิตกห่ำอีกจักพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็สิพาพี่พี่น้องเข้าไปถามไทยเบิ่งทางเอ้ยใหญ่เพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออันได้เห็นอ่าในเฟซเพิ่นบ่เดือจังใดเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเขียนลงสารพัดอ่าหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเขียนอ่าเป็นตัวหนังสือดอกพี่น้องเอ้ยก็สิพาพี่พี่น้องเข้าไปถามไทยความรู้สึกของเพิ่นว่าเป็นจังไดคือเขียนลงในนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่มานำกันกับบ่จิตเพิ่นมื้อนี้โดยโดยสบายดีเด้อบ่จิตเด้อเนาะ
โดยพี่น้องสบายดีสบายดีเด้
แม่นเนาะ
อเนาะบ่คำเข้าไปเข้าไปถามเพิ่นแน่
เป็นจังไดบ่จิต
ไอ้วังเพิ่นมาได้เด้
เอ้ามาแล้วบ่
แม่นไอ้วังเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปกลับไป้ถามเบิ่งเด้อว่าอ่าอ้ายเพิ่นอยู่อยู่บ่
โอ เนาะ
<laughs> บ่จิตสิบ่พาเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากให้ทางพ่อแม่พี่น้องเห็นทางไอ้วังเด้เนาะเป็นจังใด
แม่นแม่นไปเดี๋ยวบ่คันสิพาเพิ่นอันพาพี่พาน้องกลับไปก่อนเด้อเด้อ
โดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคเนาะ เด้อไปพี่น้องเอ้ยเนาะฮะบ่คำลืมเลย
อืม
ที่ว่าก็ต้องพนมนี่แหละพี่น้องเอาไปฝากไปต้อนทางอ่าเอื้อยใหญ่แล้วก็ไอ้วางเพิ่นโอ้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือว่าแหละพี่น้องบ่ได้มาแต่โดนเลยเด้ออ่าทางอ้ายเพิ่นก็จังใดเนาะหาเงินหาคำพอได้บ่หรือว่าจังใดจังไดกลับมาหาลูกหาเมียเพิ่น เอาก็มีแต่ว่าดีมุกดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าทางไอ้วังเพิ่นได้กลับมาหา อ่า แล้วพี่น้องเอ้ย กะสิพาพี่พี่น้องก็ไปถามไทยอ่าคือสิหลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็จังไดพี่น้องเอ้ย อ่าครึมๆคือฝนสิตกนี่แหละ ฮอดขึ้นฮอดซานเพิ่นแล้วจังไดอยู่เฮือนอยู่บ่ไอ้วังเป็นจังไดบ่ได้ อ่าพ่อหน้าพ่อตากันจะดนเลยพี่น้องเอ้ย จังไดเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่าคำมัน อ่า บ่คำสิเป็นมุมกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าสิเป็นมุมกล้องก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดเฮือนฮอดซานของ อ่าเอ้ยกับอ้ายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ภาพก็สีสั้นๆในเด้อเนาะ อัน บ่นิ่งปานใดพี่น้องมันแบบว่า อ่าบ่คือไม้กันสั่นเลยเนาะ มานำกันสามคนพี่น้องมื้อนี้มีทั้งบ่จิตแล้วก็บ่ตาเพิ่น ทางบ่ตาเพิ่นยังไปถามไทยทางนั้น อ่าครอบครัวของเอ้ยต่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเท่าใดโอ้เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ยนี่ๆๆเป็นตาสะออนอันมักเมียงมักชมโอบ่ ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากได้กกมันเมื่อปลูกเด้ปลูกอยู่เฮือนเนาะ คือสิคักพี่น้องเอ้ยปลูกให้ อ่าลูกให้เต้ากินสามลูกใหญ่ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่หลายใหญ่ห้างเนาะไป พาพี่พี่น้องเข้าไปล้มเลยพี่น้องมื้อนี้ล้มแล้วก็มืดครึ้ม ทั้งเลยเพิ่นปลูกหมักแตงเป็นเครือเป็นหมากแล้วบ่ นี่นี่ โดยโดยเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
สบายดีโอ้มาบัดนี้ยืนเลย โอ้ยเนาะ เป็นสาวแล้วน้อง อันน้ำหวานบ่
น้องน้ำใส
น้องน้ำใส <laughs> มาเท่าใดก็ลืม <laughs> โอ้ยน้องน้ำใสเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อเอาเอ้ยกระตุ้งขนมมา
ขอบใจเด้อ
อ่ามาฝากมาต้อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอพระเจ้าอวยพรให้อยู่ดีมีแรง
บ่ได้มาแต่โดนนะ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยจังได้จ้ะอันทั้งเอ้ยกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว แป๊บหนึงเด้อเด้อ
โดย
เบิ่งพี่น้องเอ้ย กินกินข้าวกับหยังก็
กับแกงหน่อ
แกงหน่อไม้
โดย
อืมแกงหน่อไม้ไล่บ่
แกงหน่อไม้บง
แกงหน่อไม้บง อืมไผไผไปหา
อ่าในนี่เลยนี่
อืมใกล้ๆนี่บ่
นี่ โดยในก่อของแม่เฒ่าเพิ่น
โอ้แบบว่า เพิ่นปลูกไว้บ่เอ้ย
แม่นเพิ่นปลูก
โอ้มันก็สบายได้อเนาะ เวลาเราอยากกินแกงหน่อก็ บ่ายลงเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย อืมน้องน้อยเด้จะกินแล้วบ่กินข้าว
กินแล้ว
กินแล้ว อืมมาบัดนี้ ผลึกว่าเนาะ แก้มเป็นแก้มพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องน้ำใสโอ้ยเนาะสิเป็นสาวเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งเอื้อยเพิ่นอีกรอบหนึง อ่าจังได๋ซะเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นเด้ เป็นจังไดฮะ
มา เพิ่นมาแล้วบ่ได้เงิน
มาแล้วบ่ได้เงิน
โดย
เอ้า สังว่าแท้บัดนี้
เพิ่นหาเงินบ่ได้
หาเงินบ่ได้
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่มา
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่มาซ้ำ
บ่มีไผมา
อืม
มาแต่เพิ่นผู้เดียว
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นไปทางใดซะมื้อนี้
เพิ่นไปหารับจ้าง ตัดอ้อย
ไปหาตัดอ้อย
โดย
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะหลักๆก็คือทางทีมงานเฮาเข้ามาก็มีแต่ว่า อ่าสิเข้ามา อ่าถามไถ่ อ่าเรื่องของอ้ายเพิ่นนั่นแหละ อ่าแต่ว่าเพิ่นได้กลับมาแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่มื้อนี้
บ่ได้อยู่เพิ่นไปหาเงิน
อืมไปหาเงินพอได้ อ่าซื้ออยู่ซื้อกินก่อนเนาะ
หาเงินมาใช้ฮีตเจ้าของนี่แหละ
โอ้หาเงินมาเฮ็ดฮีตเฮ็ดคอง
อืม
อืม
เป็นแนวใดเพิ่นก็อยากอยู่เป็นแนวใดเพิ่นก็อยากอยู่แล้วก็ เพิ่นไปหาเงินเพิ่นอยากอยู่นำลูกนำเมียเพิ่นว่า
อืม อืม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 เนาะ
เพิ่นขออยู่แล้วก็เพิ่นไปหาเงิน
โอ
คัน้เฮาอั่น สิตบสิแต่งเฮาก็บ่มีคือกันเฮาก็ได้ ดินดอนตอนหญ้าเฮาก็ทอฝ่ามือนี่ก็แม่แบ่งให้คันแม่บ่แบ่งให้ก็บ่ได้
คันแม่บ่แบ่งให้ก็บ่มีคือว่าแหล้วเนาะ
โดยคันเฮาไปขายนี่แล้วเฮาสิอยู่ในไสบัดนี้ขายนี่มาแต่งเฮาเอง
อื ม
เฮาก็ให้เพิ่นไปหาเฮาบัดไปหาบ่ได้ ค่าลูกค่าเต้าก็แม่น
ค่าลูกค่าเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็มีแต่ลาวหั้นแหละคันลาวลาวว่าเราอยาก เราเราว่าเราอยากอยู่นำลูกนำเมีย
อืมเนาะ
บ่มีเงินบ่มีคำมา พ่อแม่อ้ายเอื้อน้องก็บ่มา
อืม
แล้วก็อยากอยู่เป็นอะไรก็อยากอยู่นำลูกนำเมียแล้วก็มีแต่ไปหาเงิน
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปหาเงินมาแต่ง คันบ่ได้แต่งก็เฮ็ดฮีตน้อยเอา
พอ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ให้เฮ็ดฮีตน้อยเอา
เฮ็ดฮีตน้อยเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทางอ้ายเพิ่น
บัดหาได้ซอกมาหาได้จังแต่งเพิ่นว่า
เอ่อ
เฮ็ดฮีตน้อยเอาตอนนี้ให้บ้านให้เมืองรู้จัก
ก็คืออั่น อ่า แบบว่าได้อย่างบ่ได้แท้ก็ให้ได้เฮ็ดฮีตน้อยเนาะ
แม่นขอให้เพิ่นรับรู้
อืมพอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ อ่าเพิ่นรับรู้เนาะ
แม่น
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วเพิ่น บ่ได้เฮ็ดอีน้อยจนว่าเพิ่นก็มีลูกอีกก็กินง่วย
ใหม่อีก
กินง่วยแล้ว
อืมก็มีแต่ว่าพู้นแหล้วบัดนี้ระมัดระวังเอาแล้วบัดนี้ <laughs>
ระมัดระวังก็เฮ็ดแนวใดฮีตเป็นฮีตคองเป็นคองเฮาสิลืบสิ่ถ่วงเพิ่นก็บ่ได้
แม
อยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่น
แม่นแหละพี่น้องแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะกลับมาได้ประมาณจักมื้อได้เอ่ย
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืมได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
แม่น
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเห็นทางอันอ่ามามื้อนี้ก็มีแต่ว่าอ่ามีแนวมาถามทางเอื้อยแหน่ ก็เห็นทางอันเฟซนั่นแหละเอื้อยเอ้ย
โดย
อ่าเห็นคือว่าเขียนลงจังซั่นหั้นนะเป็นจังไดคือว่าความรู้สึกเราเป็นจังไดคือว่าเขียนลงนะ
มันมันกลุ้มใจ
มันกลุ้มใจคิดหยังบ่ออกเลย
โดยความผัวเมื่อก็หาเงินมาก็หาเงินมาบ่ได้ผู้ใหญ่ทั้งผัวก็บ่มารับฮีตรับคอง
โอ
เฮาก็คิดหลาย้คิดถึงผู้ใหญ่ทั้งผัวแน่ว่าเป็นแนวใดเพิ่น สั่งเฮาบ่หรือแนวใด
อื
เพิ่นสร้างลูกเพิ่นเพิ่นปะเพิ่นทิ่มลูกเพิ่นบัดเฮาเด้ซะเพิ่นก็สร้างเฮานำบ่เฮาก็คิดหลายแหละ
ม
บัดนี้ล่ะ
นั่นน่ะเนาะ
อันสองมาเฮาก็คิดคิดนำผัวแน่ ผัวย้านแบบ ผัวมาครั้งนี้อีกแบบ ย้านผัวบ่เปลี่ยนบ่แปลงย้านผัวคือเก่าอีก
อืมเพิ่นเพิ่นเว้าขออนุญาตเอื้อยเพิ่นเป็นจังไดคือว่าย้านผัวบ่เปลี่ยนบ่แปลง
อืม เราบ่ตั้งใจใส่ครอบใส่ครัว
โอ้
เราบ่ตั้งใจใส่ครอบใส่ครัวหาเงินหาทองกะ
บ่
แบบเราเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นเงินก็แบบเฮ็ดแบบมันบ่ถูกต้อง
เว้าง่ายๆก็คืออันแนวมันบ่ดี
แม่น
อื
แล้วเราก็อุกใจนำตัวนั้นแน่เราก็อยากตายทิ่มบ่แลกมื้อนั้น
ม
มื้อเรามาแล้วแหละ
อืม
มื้อได้แล้วเราว่าข้อยยอม ข้อยสิเปลี่ยนสิแปลงข้อยอยากอยู่นำลูกนำเมียขออยู่นำลูกนำเมียถ้าว่าขออยู่นำลูกนำเมียแล้วก็
อื ม
เจ้าหาเงินมาแต่พู้นเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดได้ซะ
อื
เจ้าก็
ม
มีแต่ไปหาเงิน ไปหาเงินมาพอได้เฮ็ดอีน้อยคันอยากอยู่อะไร สิเปลี่ยนสิแปลงใส่กันอะไร
อืมก็ได้ปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกให้ไปหาเงิน
อ่า
คันอยากอยู่นำลูกนำเมียให้ตั้งใจใส่กันและกัน เพิ่นก็บอก
แม่นแหละพี่น้องเนาะทางนั้นก็คือทางไอ้ว่างเพิ่น อ่าช่วงนั้นก็ได้กลับเมื่อเฮือนเนาะเมื่อบ้านเพิ่นพู้นแหละ อ่าเมื่อหาเงินหาคำแต่ว่ากลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็ บ่ได้
เรื่องอุกมกอุกใจนำผัวเฮาก็ มีความอุกมกอุกใจมาแต่โดนพู้นแหล้วแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เว้าให้ไผฟัง
อื ม บ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าเฮาก็ บ่อยากให้ไผ เสียหน้าเสียตาค่ะว่าแล้วก็
แม่นก็คืออั่น
ลูกผัวก็ได้
เป็นห่วงหั้นนะเป็นห่วงทั้งเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเห็นทั้งเฟซเนาะ เขียนลงโอ้ย <laughs> ก็เลยอั่นพาพี่พาน้อง
ความเสียใจแฮงนี่บ่ได้ บ่ได้คิดพ้อเลยลูก
บ่
อยากตายที่
เอ้า <laughs> จังว่าแท้เนาะ บัด
ลืมพอลูกแหละ
อืมเนาะ
<laughs> อยาก อุกมันอุกใจแฮง
แบบว่าเราคิดหยังบ่ออกกี่บ่
ยัน ยันผัว ยันผัวบ่เปลี่ยนบ่แปลงใส่เฮาแน่
อื
ถ้าเฮาว่า
ม
เพิ่นมาแล้วเพิ่นยังบ่เปลี่ยนบ่แปลงคือเก่าหาเงินหาซอกหาคำมาใดก็บ่เปลี่ยนบ่แปลงใส่กันมันก็สิบ่มีอยู่บ่มีกินนั่นแหละ
อืมแบบว่าทางอ้ายเพิ่นนี่แต่ดนแล้วบ่เอื้อยหรือว่าจั่งใดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอันเอาเกี่ยวกับ อันเรื่องแบบนี้หั้นนะ
โดย
แต่โดนนะ
โดย
อ๋อ
แต่เราก็อดแต่ก็ทนเพราะว่า คือใช้ลูกนี่แหละ
คิดใส่ผู้น้อยนี่แน่เนาะ
อืม
นั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ ก็ อ่าเห็นทั้งเอื้อยเพิ่นเขียนลงโอ้ก็คือว่าเนี่ยเนาะเอ้ยเนาะคิดหลายอย่าง คิดหลายอย่างหลายแนวคิดเรื่องผัวแน่พี่น้องเลย
เพราะว่าเราก็เคยเตือนผัวเคยบอกผัวแล้วผัวก็บ่ฟัง เราก็อุกใจหลาย
อื ม
เพิ่นว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเพิ่นสิแปลงเพิ่นสิบ่เอาไปทางอื่นไปเงิน
อืม
เพิ่นสิบ่ลักเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ลักเงินบ่ลักคำ
อืม
ตั้งใจต่อลูกต่อเมียยอมเปลี่ยนยอมแปลง
แต่การเพิ่น อ่าได้บอกแล้วเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าอ่าคอยบอกคอยสอนกันไปเรื่อยๆนะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า อืม อ่ายังไม่นอนบ่มื้อนี้
นอนก็นอนบ่เต็มตื่นนะ
นอนบ่เต็มตื่นซ้ำ
คราวเดียวมันก็ตื่นแล้วมันนอนบ่ได้
อื ม
หลับกลางเว็น
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นน่ะอันเพิ่นมีเงินติดตัวมาน่ะ
สองแสนมาฮอดเฮา
สองแสน
ก็เอาไปซื้อข้าว
โอ้ เรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็คือชื่อเอาคือเก่า
โดยก็ซื้อเอาคือเก่าหั้นแหละ
อืมเนาะ เพราะว่าไปหารับจ้างอยู่พุ่นก็ทางอ้ายเพิ่นน่ะ ได้หลายที่สุดนะเพิ่นเก็บไว้น่ะ ประมาณเท่าไหร่เอ่ยรู้อยู่บ่
เพิ่นมาเพิ่นก็ มีแต่แต่ เงินสองแสนนะมาฮอดเฮาเพิ่นว่าเบิดแล้ว
อื มค่ารถค่าล่างสิบ่
ค่ารถค่าลางค่าเพิ่นแล่นหนังสือหนังสือเพิ่นว่า
อื
แล่นใบยกย้ายแล่นใบ
ม
อันนั้น ใบอีสัง ใบยั่งยืนที่อยู่
อืมเนาะ หลายอย่างหลายแนวคือว่าแหละพี่น้องเนาะเพื่อ
แล้วก็ค่ารถเพิ่นว่า
เพื่อไปเพื่อมา
แล้วก็ซื้อข้าวให้แม่กินแน่เพิ่นว่า
อืมเมื่อพุ่นก็ ต้องได้ซื้อข้าวอีก
แม่ ลงมาฮอดพี่เหลือเงินนั่น สองแสน
สองแสน
มาฮอดเฮา
เออ คือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเรื่องหาเงินหาคำคู่มือนี่ก็มันก็ อ่ายากในพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันแบบว่า เรื่องเวียกนะพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นไปตัดอ้อยเนาะคู่มือนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นไปได้จักมื้อได้ตัดอ้อย
ไปปอกตั้งแต่เพิ่นมาแล้วมื้อหนึ่งมื้อสองเพิ่นก็ไปเลยเพิ่นก็เริ่มไปเลย
อื ม
มาเพิ่นหาก็หยุดวันอาทิตย์วันกี้นี้เพิ่นลงโบสถ์
อยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าอยู่เฉยก็คือสิ อ่าบ่คักบ่แน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะต้องหา อ่าเวียกเฮ็ดงานทำ อ่าได้น้อยก็เก็บ อ่าสมน้อยหั้นนะ อืมเนาะ ช่วงนี้แห้งหนาวซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่าลูกน้อยเสียขึ้นยาจักโตปะเนี่ย
เสื้อแขนยาวมีสองตัวสามตัว
สองโต โอ้ยเนาะ ใครอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากลางคืนคือสิอ่าลมบ่พัดปานใดดอกกลางคืนนี่ว่ามันจ่ออยู่
เนี่ยมันเข้าทางเทิง
เข้ากลางเทิงบ่
แม่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันเข้าทางเทิง
เออ
อากาศหนาวมันเข้า
เนาะกลางคืนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ลมพัด
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนี่อัน เพิ่นมาจากโมงก็
บางเทื่อก็มืด
มืดพุ่น
บางเทื่อก็ห้าโมง
แบบว่าเฮาไปเองบ่หรือว่าเพิ่นมาส่งเอ้ย
หกโมง เพิ่นมาส่ง
เออ
ไปก็ไปนำเพิ่นเพิ่นมารับเอา
เพิ่นมารับเอาอยู่บ่อนเลย
เพิ่นมารับเอาอยู่ในกลางบ้านนี่แหละเราออกไปลัดเอา
อืม มีแต่ว่าเพิ่นมาส่งฮอดยามเพิ่นมาส่งก็มาเนาะ
แม่น
อ่านั่นแหละแต่ว่าอันตอนเช้านี่ อ่าเตรียมกับข้าวกับน้ำไปสิบ่
แม่น
อื
ข้าวน้ำเฮาเอง
มข้าวน้ำเฮาเอง
แม่น
มีแต่ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปกินอยู่พุ่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มีแต่ว่ามาเยี่ยมมายามนะเอ้ยเนาะ เพราะว่าเป็นห่วงแล้วก็พา เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่น อ่ามาเยี่ยมมายามถามไทยเบิ่งหั้นนะ แล้วก็มารุ่นเบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็คือทางอ้ายเพิ่นได้กลับลงมาแล้ว ก็คือหักกะฮู้นี่นะ <laughs> ถ้าว่าบ่มามื้อนี้ก็บ่ฮู้ซ้ำว่าทางอ้ายเพิ่นลงมาเนาะ อืม ได้หยังแหน่สามารถต้อนอันลูกน้อย
บ่มีหยัง
โอ้ยหยังครับ
มีแต่เงินสองแสน
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
มาฮอดมีแต่เงินสองแสนนั่นแหละ
ก็คือตอนนี้ทั้งเอ้ยรู้สึกอ่า ในใดซะ ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นกลับมาแล้วท้อ
ก็ท้อ ท้ออยู่
อืม มีความรู้สึกท้อแน่เนาะ
โดย
อ่าจะเฮ็ดจังไดซะ แต่ว่าทางนั้น น้องนงก็มีแต่เป็นกำลังใจให้นี่แหละ
โดย
อ่าอดเอาเอ้ยเนาะ อ่ามันก็เป็นบางช่วง <laughs> อ่าจังได๋ซะพืชผักเฮาได้ปลูกฮอดไสแล้ว
พืชผักก็ยังบ่ขึ้นอยู่
ยังบ่ทันขึ้นอยู่ อืมเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
หว่านบ่ได้หมดคนไปเบิด <laughs> มีหมดงาม
อ่า หมุดบ่มีหมุด อัน
หว่านบ่ได้หมดงามคนไปเบิดมันบ่ขึ้นจักเทื่อ
อื ม
หว่านใหม่ตลอด
หมุดขนในมันไปเนาะ
บ่ได้ปลูกตลอด แม่น
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เอาถือเอาโอกาสนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามเบิ่ง เอ้ยน้องน้ำใสนี่ อืม <laughs> เพิ่นเห็นนะบ่จำ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อยากได้ได้หากเอาบ่เป็น
เออ ยังเอาบ่ทันเป็นอยู่พี่น้องเลยเนาะ
อยากได้หากเอาบ่เป็น
<laughs> เอ้ย ดีใจบ่พอกลับมาเลย
อืม
อื ก็คืออันสำหรับเอื้อยนี่จังได๋เอื้อยดีใจอยู่บ่ทางอ้ายเพิ่นได้กลับมาหาแล้ว
ดีใจอย่างก็มีความน้อยใจอย่าง
โอ้มีคือตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้มีความดีใจแล้วก็อ่าน้อยใจพร้อม
โดย
อืมน้อยใจในโชคชะตาพี่น้องเลยเนาะแบบสิบ่เอื้อยอ่าทางอันอ่าผู้เป็นผัวก็หาเงินหาคำบ่ค่อยได้
แม่น
อืมเอาเอาเนาะมีแต่ว่ารอเบิ่งอ่าไปเรื่อยๆ <laughs>
สิได้หรือบ่
แม่นมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ทางอ้ายเพิ่นพร้อมอืมเอาก็มีแต่ว่าทางอันน้องก็คือสิได้กลับแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าจังไดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ
โดย
สู้ๆอดเอา <laughs> เอาเอ้ยสบายด
สีบายดี
เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับก็คือสิพาพี่พน้องไปเลาะเบิ่งกันอ่าสวนผักทางเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่คำก็ได้อันเข้าไปสอบถามหรือว่าถามเรื่องราวของอ่าเอื้อยใหญ่เนาะเพราะว่าเห็นทางอันเอื้อยเพิ่นเขียนลงใน Facebook นะพี่น้องเอ้ย Facebook ของเอื้อยเพิ่นนะว่าคิดสั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะคิดสั้นกุ้มมุกกุ้มใจหลายอย่างหลายแนวอ่าคือสิเป็นอันเรื่องของผัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางไอ้วังเพิ่นก็กลับมาแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอันไปหาตัดอ้อยเพิ่นว่าอ่าแต่มาเมื่อนี้ก็บ่ได้เห็นเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเป็นจังใดหั้นนะอ่าคือทางเอื้อยใหญ่เพิ่นเว้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ฮู้ว่าอ่าความจริงหรือบ่หั้นนะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็บ่าวคำก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมก็ถือว่าอ่าน่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้ว่างเพิ่นก็ได้อ่าขอบว่าจากอยู่น้ำลูกน้ำเมียอ่าทางเอื้อยใหญ่เพิ่นว่าอ่าเจ้าจากอยู่น้ำลูกน้ำเมียก็เจ้าก็ไปหาเพิ่นว่าเอาทำบ่คำก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามามื้อนี้ก็ได้เอาจังไดก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะอ่าพาพี่พาน้องเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งอ่าทางครอบครัวของไอ้วังเพิ่นอ่าก็มีแต่ว่าคือสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเอ้ยบ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเนาะบ๊ายบาย